นี่เบิ่งเด้อครับ ต้นหม่อนเบอรรี่ หม่อนเบอรรี่ธรรมชาติ ต้นบักใหญ่ ต้นนี้ก็สิประมาณคนโอบนะครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่งหน่วยมัน โลนกาบขี้ดิน หลายครับ ปานต้นไม้ธรรมดา โอ้ คิดฮอดม่อนอีแม่เด้ ใบมันคือมาหลายแท้ ต้นบักใหญ่เนาะ เบิ่ง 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 โอ้ แม่นน้อยๆ นี่ ต้นมันเอาเฮ็ดเสาเฮือนได้สบายเนาะ ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ นี่ อยู่ข้างทาง มีคนปลูกดอกครับ เกิดหลาย หลายคือจั่งต้นไม้ธรรมชาติทั่วไป โอ้ สะออนธรรมชาติบ้านเพิ่นเนาะ ครับ